เคลือบแก้วเคลือบมาจากโชว์รูมเลยดีไหมหรือออกมาเคลือบข้างนอกกับร้านข้างนอกแบบไหนดีกว่ากัน ผมอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำนะครับว่าเราจะเคลือบแก้วตอนที่เราซื้อรถจากศูนย์คือให้ศูนย์เนี่ยเคลือบมาให้เลยหรือให้เซลล์เนี่ยจัดการให้เลยหรือเรานำรถออกมาทำข้างนอกอันไหนจะดีกว่ากันนะครับผมเอาจากประสบการณ์ของผมเลยนะครับผมเคลือบแก้วจากศูนย์เนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบนะครับหนึ่งเลยคือแบบใช้ทีมงานของทางศูนย์เนี่ยทำเองคือแบบเป็น sub อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ทำให้นะครับผมก็จะเป็นค่ายรถยนต์บางค่ายนะครับที่เขาจะมีแบบเป็น sub ของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งคือเซลล์นำเอามาทำให้ข้างนอกกับร้านที่ดีลไว้นะครับผมถ้าทำมาจากโชว์รูมเลยที่แบบโชว์รูมทำให้นะครับจะมีทั้งแบบเสียตังค์แล้วก็แบบแถมให้นะครับตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะครับแบบแรกแบบแถมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับแบบแถมนะครับบอกว่าเคลือบแก้วแถมให้แต่ส่วนใหญ่มาดูหน้างานจริงเฮ้ยไม่ใช่เคลือบแก้วแม่งเป็นเคลือบสีธรรมดาว่ะแต่ว่าใช้คำว่าเคลือบแก้วอันนี้ระวังให้มากเลยนะครับหรืออีกแบบนึงนะครับเซลล์เอารถไปจัดการทำให้อันนี้ก็ต้องเช็คก่อนไปทำที่ไหนทำร้านไหนต้องเช็คให้ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าไปทำกับร้านที่เขาเน้นถูกๆครับแล้วเขามาชาร์จราคาเราแพงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้งานที่ดีคุณอาจจะได้งานแบบราคาแบบที่มันทำเองอ่ะไม่กี่พันบาทแต่เขามาชาร์จคุณเป็นหลักหมื่นเนี่ยอันนี้ก็มีให้เห็นเยอะนะครับก็มีหลายคนก็มาบอกให้ผมฟังแล้วก็ต้องมาเสียเงินทำกันอีกรอบนึงดีๆนะครับ จะสรุปให้เลยว่า เคลือบแก้วนะครับหลายๆคนขี้เกียจไงคืออยากรับรถมาแล้วก็เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ใช้เลยไอ้แบบนี้ระวังเลยครับคือเขาเสิร์ฟบริการคุณให้ก็จริงแต่ว่าให้เขาเลือกร้านที่ดีหน่อยหรือว่าคุณกำหนดเลยว่าผมอยากทำร้านนี้เอารถไปทำให้ผมหน่อยไอ้อย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าให้เขาเลือกให้คุณส่วนใหญ่เขาจะเลือกร้านที่ทำต้นทุนถูกแต่มาคิดกับลูกค้าแพงๆได้อันนี้ระวังนะครับผมแต่ถ้าเราเลือกเองคือรับรถมาก่อนแล้วมาทำเองโหอันนี้ยิ่งง่ายเลยครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถมี choice เลือกได้อย่างมากมายเพราะเรามีเวลาศึกษานี่ครับเพราะเคลือบแก้วเนี่ยทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ทนถาวรนะแล้วมันก็มีราคาเครื่องแต่หลักไม่กี่พันอ่ะ 2,000 3,000 4,000 ไปจนถึงหลัก 3-4 หมื่นก็มีนะครับเคลือบแก้วชื่อมันเหมือนกันจริงแต่งานมันคนละเรื่องเลยจะบอกไว้ให้คือมัน เหมือนกันแค่ชื่อแต่ผลงานมันไม่เหมือนกันงานจากที่ผมเห็นมาแบบเขาเคลือบให้มาแล้วผมเคลือบมาแล้ว ร้อยทั้งร้อยนะครับแทบไม่มีการปรับผิวส้มเลยคือแบบผิวมาหยาบยังไงก็เคลือบไปแบบนั้นงานแบบนี้คือ โอ้ผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดมากเลยผมอยากจะจับอยากจะ ขัดให้ใหม่อะแล้วก็เคลือบให้ใหม่คือแบบเฮ้ยทำแบบนี้ร้านเราไม่กล้าทำอ่ะเพราะว่ามันทำไปแล้วมันไม่ถูกใจผมอ่ะก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ว่าถ้าอยากจะได้งานที่ดีมีคุณภาพออกมาทำเองข้างนอกดีกว่าหรือฝากเซลล์ทำแต่ระบุเลยว่าผมอยากได้งานร้านนี้ร้านนี้ไปทำให้ผมก่อนแล้วก็ตอนรับรถเรียบร้อยเลยอันนี้โอเคแต่ถ้าทำจากศูนย์จากโชว์รูมก็ต้องดูนะครับว่าเช็คเลยปรับผิวส้มไหมน้ำยาอะไรมีรับประกันยังไงเช็คก่อนแต่ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเป็นแบบธรรมดา standard ที่สุดแต่ก็ใช้คำว่าเคลือบแก้วนะครับทำแถมเรียกได้เรียกเลยครับเพราะมันเป็นเคลือบแว็กเคลือบสีธรรมดาแต่ใช้คำว่าเคลือบแก้วให้คุณรู้สึกเคลือบแก้วแถมดีว่ะนะครับ อาจจะได้เคลือบสีธรรมดาซึ่งไปทำอยู่ตาม car care ก็ทีนึง400 500 แค่นั้นเองนะครับแล้วเขาก็มาแจ้งฟอร์มว่าแถมคุณ หรือเซลล์แนะนำเดี๋ยวผมไม่ทำให้ครับแต่ไม่บอกร้านนู้นร้านนี้คือไม่บอกเลย อันนี้ก็ระวังให้มากนะครับเพราะว่าอาจจะทำร้านถูกๆไปทำร้านนี้ 2-3 พันแล้วมาคิดลูกค้าหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาทระวังให้ดีนะครับผมโอเคถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ